สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Healthy Living by BUD นะคะ ตอนนี้นะคะบุตรอยู่ที่ Hydro Health Clinic นะคะ บุตรอยู่กับคุณหมอ
นิยดาฐานเจริญหรือว่าหมอหนาค่ะ
คุณหมอหนานะคะ ก็บุตรนะคะ วันนี้มาทำการล้างพิษค่ะ เพราะว่าเป็นแม่หลังคลอดมาเกือบปีละ แล้วรู้สึกว่าทำลายร่างกายไปมากนะคะ อดหลับอดนอนนะคะ เลี้ยงลูกนะคะ แล้วก็จากคนที่ระบบย่อยขับถ่ายดีมากมายนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่ายังขับถ่ายทุกวันอยู่ แต่รู้สึกว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ แล้วก็เลยมาให้คุณหมอช่วยนะคะ คุณหมอจะจัดโปรแกรมให้บุตรนะคะ เป็น 8 ครั้งนะคะ แล้ววันนี้ครั้งแรกค่ะ ทำอะไรไปบ้างคะคุณหมอ
ครั้งแรกวันนี้เริ่มจากการล้างฟื้นฟูลำไส้ก่อน
ค่ะ
นะฟื้นฟูลำไส้คุณแม่หลังคลอดนะคะ ล้างลำไส้วันนี้มี colonic นะคะ คือการล้างลำไส้ใหญ่ด้วยการใช้น้ำบริสุทธิ์นะคะที่นี่เป็นระบบเปิดนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะล้างลำไส้เนี่ยเรามีนวดท้องให้ด้วยคุณบุตรอาจจะเคยนวดท้องให้ตัวเองอยู่แล้วแหละ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ลองให้ therapist ของเรานวดให้นะคะ จะเป็นการนวดเพื่อช่วยกระตุ้นการขับของเสียในลำไส้ใหญ่
ค่ะ
นวดท้องปุ๊บเราก็ไปส่วนล้างลำไส้ใหญ่ด้วยระบบเปิดต่อนะคะ ที่นี่ใช้น้ำเปล่าอย่างเดียวเป็นน้ำกรองนะคะ
อืม
ช่วยให้มีการขับของเสียที่ฝังอยู่ลึกๆในลำไส้ใหญ่ออกมาค่ะ
ค่ะ อืม
หลังจากล้างลำไส้แล้วเติมค่ะ อันนี้เป็นการฟื้นฟูผิวหน้าสำหรับคุณแม่หลังคลอดนะคะ ก็จะเป็นการใช้เครื่องมือเมโสนะคะทำให้ผิวฟื้นฟูสภาพผิวให้ผ่องใสขึ้น
โอ้โห แล้วเมโสเนี่ยค่ะ มันคืออะไรคะ
เมโสมันก็คือการใช้เครื่องมือเนี่ยผลักตัวยาเข้าไปมันจะต่างกับการเวลาที่เราทาครีมใช่ไหมคุณบุตรแล้วก็จะแบบมันก็จะเข้าไปได้แค่แบบตื้นๆ
ผลักตัวยา เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง
บางทีก็แบบอยู่ตามผิวเป็นขี้ไคลบ้างเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเปลืองบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราใช้เครื่องมือเนี่ยผลักเข้าไปอะค่ะตัวยาเนี่ยมันจะเข้าไปได้ลึกกว่าคุ้มกว่าการใช้ครีม
ค่ะ เห็นผลชัดมากค่ะ เพราะบุตรถ่ายรูป before after ไฟเท่ากันไม่มีการฟิลเตอร์นะคะ
ค่ะ
คือแบบหน้ามัน bright ขึ้นสังงั้นนะในครั้งแรกค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็คุณหมอคะ คือแบบบุตรอะหลังจากทำ chronic detox อะค่ะ เฮ้ยบุตรตกใจมาก มันเยอะมาก คือนี่คือคนถ่ายทุกวัน
ค่ะ
แล้วก็นวดท้องทุกวันค่ะ
ใช่
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นคะ
คือจริงๆแล้วลำไส้ใหญ่คนเราอ่ะมันยาวนะคุณบุตรมันแบบเมตรครึ่งอ่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเวลาที่เราถ่ายทุกวันอ่ะมันอาจจะมีบางส่วนอ่ะที่มันยังคงติดค้างตามหลืบหรือตามหักมุมของลำไส้หรือไม่ก็บางคนเนี่ยถ่ายทุกวันแหละแต่ว่าสิ่งที่ออกก็คือสิ่งที่มันอยู่ที่ปลายทวารหนักแต่ว่าไอ้ส่วนอาจจะแบบแค่ส่วนเมตรเดียวอ่ะที่ออกแต่ว่าอีกครึ่งเมตรที่มันอยู่ต้นๆอ่ะบางทีมันอาจจะยังไม่ออกแต่ว่าการที่เราใช้น้ำเข้าไปอะค่ะหลายๆลิตรเนี่ยเข้าไปช่วยชะล้างของเสียที่มันอยู่ตามซอกตามมุมหรือว่าตามหลืบเนี่ยมันก็จะทำให้ของเสียออกเยอะกว่า
อืม อย่างนี้ถ้าคนที่ท้องผูกอะค่ะ
คนที่ท้องผูกก็จะออกเยอะค่ะ
แล้วเขาก็จะน่าจะกดไม่ลงด้วยไหมคะเพราะว่าเวลานวด
อ่า
จะต้องกดจะมี therapist มาช่วยกดใช่ไหมคะ
แล้วแต่คนนะอันเนี้ยกดลงไม่ลงอ่ะแล้วแต่ความเกร็งของหนึ่งผนังหน้าท้องสองก็คือลำไส้บางคนเกร็ง
อ๋อ
ความรีแลกซ์ความผ่อนคลายความตึงเครียดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม
บางคนของเสียเยอะแต่เขา relax อันนี้ก็กดลงนะแต่บางคนของเสียไม่เยอะแต่เขาลำไส้เขาเกร็งมีแก๊สเยอะอะค่ะอันนี้ก็กดไม่ลงแล้วแต่คนเลย
อย่างเงี้ยมันจะช่วยส่งผลอะไรบ้างต่อสุขภาพคะการทำ chronic detox เนี่ยคือเผื่อบางคนที่แบบเขามีปัญหาอยู่แล้วอะ
อ่าฮะ
คือจะช่วยปัญหาอะไรบ้างคะคุณหมอ
อย่างแรกแน่นอนเลยปัญหาเรื่องการเคลื่อนตัวของลำไส้คนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกอ่ะอันนี้ช่วยแน่นอนเพราะว่าการที่อุจจาระมันค้างหรือว่ามันติดอยู่นานๆนะคะมันยิ่งทำให้การเคลื่อนตัวของลำไส้อะช้าลงอืม
อืมอย่างนี้ก็เท่ากับว่าสมมติว่าคือปกติอะบุตรจะมีคอร์ส Detox Workshop ที่
ค่ะ
ช่วยแก้ปัญหาคนให้หายท้องผูกภายใน30วันโดยไม่พึ่งยา
อ่าฮะ
แบบนี้เท่ากับว่าถ้าเกิดเขามาทำการ Chronic Detox ก่อน
ค่ะ
มันก็ช่วยให้ process มันง่ายขึ้นนะดิคะ
ใช่ถูกก็เหมือนกับเราเอาแบบผนังลำไส้ที่มันถูกเคลือบซีเมนต์อ่ะเราเอาซีเมนต์ออกก่อน
อ๋อ เออจริงเนาะมันก็จะหลวมขึ้น
อ่าใช่มันก็จะ flexible มากขึ้น
แล้วถ้าคนที่เขาติดยาถ่ายอะคะ
อ๋อติดยาถ่ายอันนี้อาจจะต้องแบบ มา repeat หลายครั้งนิดนึงเพราะว่า process ของการติดยาถ่ายมันคือยาถ่ายมันกระตุ้นให้มีการบีบตัวนึกออกไหมพอเราเลิกกินยาถ่ายอะลำไส้มันก็จะเฉื่อย
ค่ะ อืม
ดังนั้นต้องมา rehab อะค่ะ
ค่ะแต่ที่ผ่านมาบุตรก็ช่วยคนที่ติดยาถ่ายให้หายได้ภายใน30วันเหมือนกัน
อือหือ
บุตรก็คิดว่าการที่มาสวนเนี่ยมันก็จะช่วยให้เร็วขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะการที่เราใส่น้ำเข้าไปเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการกระตุ้น กระตุ้นแบบ mechanical stimulation นึกออกไหมพอน้ำเข้าไปปุ๊บกระตุ้นให้ลำไส้ใหญ่ยืดพอลำไส้ใหญ่ยืดมันก็จะมีการหด
ค่ะ อืม
อย่างนั้นเหมือนเอ็กซ์ไซส์เลยค่ะยืดหดยืดหดก็พอทำไปหลายครั้งปุ๊บลำไส้เราก็จะเริ่มแบบกลับมาโทนเหมือนเดิม
อืมแล้วก็จริงๆอ่ะมีคนถามบุตรมา
ค่ะ
แล้วก็เตือนบุตรมาว่าเนี่ยระวังนะเดี๋ยวจะกลับไปถ่ายเองไม่ได้
อ่า
แต่บุตรไม่ได้มีปัญหา
ค่ะ
<laughs> เพราะนี่เป็นครั้งที่สี่ก็ยังถ่ายเองได้
ค่ะ อ่าฮะ
ที่ผ่านมาเคยมีใครมีปัญหาถ่ายเองไม่ได้ไหมคะ
ไม่มีนะจริงๆเราไม่ได้แนะนำให้ทำแบบทุกอาทิตย์ติดต่อกันแบบชั่วชีวิตอะเออจริงๆเราทำจุดประสงค์เพื่อการดีท็อกคือเราทำประมาณในระยะประมาณ3-4เดือนเนี่ยไม่ได้ทำทุกอาทิตย์นะ
อ่า โอเค
ทำเพื่อให้ของเสียมันค่อยๆหลุดออกมา
แค่ช่วงนี้
ใช่ถูกต้องหรือคนที่มีปัญหาแบบถ่ายไม่ได้ท้องผูกลำไส้ขี้เกียจมากเนี่ยเราก็ค่อยๆ มากระตุ้นอยู่เรื่อยๆจนเขาเริ่มลำไส้เขาเริ่มทำงานดีขึ้นอันเนี้ยก็หยุดได้อืม
โอเคค่ะ ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะคะสำหรับวันนี้เพราะบุตรยังต้องเจอคุณหมออีก 7 ครั้งนะคะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ที่นี่นะคะให้สิทธิพิเศษกับผู้ติดตามบุตรนะคะ ก็จะได้ส่วนลดนะคะ แจ้งโค้ดโยคะ by บุตรได้เลยนะคะ ดูรายละเอียดการติดต่อที่ใต้วิดีโอนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณหมอ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe Healthy Living by บุตรค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย